ในโลกของการบินรบมีเพียงไม่กี่เครื่องที่สามารถทิ้งร่องรอยในประวัติศาสตร์ได้อย่างลึกซึ้งเช่นเดียวกับ MiG-29 Fulcrum เครื่องบินขับไล่ตำนานจากสหภาพโซเวียตปรมันไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ทางทหาร แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงการแข่งขันเชิงอำนาจในยุคสงครามเย็น และกลายเป็นเครื่องจักรแห่งท้องฟ้าที่หลายประเทศทั่วโลกใฝ่ฝันอยากครอบครอง MiG-29 ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ 1970 เพื่อตอบโต้กับความก้าวหน้าของเครื่องบินขับไล่ตะวันตกอย่าง F-15 และ F-16 จุดประสงค์หลักคือการสร้างนักสู้ที่สามารถต่อกรได้ในทุกสภาพแวดล้อมทั้งการรบระยะใกล้ที่ต้องการความคล่องตัวสูง และการรบระยะกลางที่ต้องใช้พลังและความเร็วสูงสุดด้วยการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ปีกขนาดใหญ่ และช่องรับอากาศคู่ถูกวางตำแหน่งอย่างชาญฉลาดทำให้MiG-29 ดูโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นเครื่องยนต์คู่หรือ-33มอบแรงขับอันทรงพลังสามารถเร่งความเร็วได้เกินมัค 2 หรือกว่า 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเสียงคำรามจากเครื่องยนต์ของมันถูกบรรยายว่าเป็นสิ่งที่นักบินและช่างเทคนิคไม่มีวันลืม ความคล่องตัวของMiG-29 กลายเป็นจุดเด่นที่สุดนักบินหลายคนยืนยันว่ามันสามารถทำการเคลื่อนไหวที่เหนือความคาดหมาย เช่นการเลี้ยวแคบในมุมสูงหรือการพลิกตัวฉับพลันเพื่อหลบหลีกจรวดคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้มันได้รับฉายา นักเต้นแห่งท้องฟ้าด้านระบบอาวุธMiG-29 สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศหลากหลายชนิด เช่น R-27 และ R-73 ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำรวมถึงปืนกลกีเรอ-30 ขนาด 30 มิลลิเมตร ที่ติดตั้งใต้ลำตัวซึ่งถือเป็นอาวุธร้ายแรงในระยะประชิดทำให้MiG-29 พร้อมสำหรับทั้งการต่อสู้ระยะไกลและการปะทะใกล้ มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกองทัพโซเวียตเพียงอย่างเดียวแต่ยังถูกส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรทั่วโลก ตั้งแต่ยุโรปตะวันออกแอฟริกาตะวันออกกลางไปจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศยังคงใช้งานจนถึงปัจจุบัน โดยมีการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธให้ทันสมัยเมื่อถูกนำไปเปรียบเทียบกับ F-16 ของสหรัฐอเมริกา ทั้งสองต่างก็ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดกลางที่มีบทบาทสำคัญในสงครามเย็น F-16 มีชื่อเสียงด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย ส่วนMiG-29 โดดเด่นในด้านความคล่องตัวและการต่อสู้ในระยะใกล้หลายครั้งในการซ้อมรบMiG-29 สามารถสร้างความตะลึงด้วยการเคลื่อนที่ที่เหนือคาด แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีข้อจำกัดโดยเฉพาะระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ที่ด้อยกว่าตะวันตกในช่วงแรก รวมถึงการบำรุงรักษาที่ซับซ้อนเครื่องยนต์ F-33 แม้จะทรงพลัง แต่ก็มีอายุการใช้งานสั้นกว่าคู่แข่ง อย่างไรก็ตามศักยภาพด้านการรบทำให้หลายกองทัพยังคงยอมรับข้อเสียเหล่านี้สิ่งที่ทำให้MiG-29 โด่งดังไปทั่วโลกอีกอย่างหนึ่งคือการแสดงการบินในงานแอร์โชว์โดยเฉพาะท่าคอปลาที่นักบินยกหัวเครื่องขึ้นเกือบ 90 องศาก่อนลดกลับลงมาอย่างนุ่มนวลการแสดงนี้แสดงให้เห็นถึงการควบคุมอันน่าทึ่งและตอกย้ำภาพลักษณ์ของMiG-29 ในฐานะหนึ่งในเครื่องบินที่คล่องแคล่วที่สุดในโลกนอกจากนี้MiG-29 ยังเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองในยุคสงครามเย็น การมีเครื่องบินรุ่นนี้ในกองทัพอากาศถือเป็นการแสดงถึงพลังและการอยู่ฝ่ายเดียวกับโซเวียต หลายประเทศได้นำ MiG-29 ไปปรับปรุงใหม่เปลี่ยนเรดาร์เพิ่มระบบดิจิทัลและติดตั้งอาวุธรุ่นใหม่ทำให้มันยังคงปรับตัวเข้ากับสนามรบยุคศตวรรษที่ 21 แม้จะมีการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง Su-35 หรือ F-35 แต่ MiG-29 ก็ยังคงเป็นชื่อที่ถูกกล่าวถึงในฐานะเครื่องบินรบทรงพลังและงดงามที่สุดรุ่นหนึ่ง มันไม่เพียงเป็นเครื่องจักรสงครามแต่ยังสะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์ทางวิศวกรรมและความพยายามของมนุษย์ในการพิชิตท้องฟ้า ในสงครามอ่าวปี 1991 MiG-29 ของอิรักไม่สามารถแสดงศักยภาพได้เต็มที่เนื่องจากข้อจำกัดด้านการฝึกและยุทธวิธีทำให้ถูกกองกำลังผสมสอยร่วงหลายลำแต่ในเชิงสมรรถนะมันยังคงถูกยกย่องโดยเฉพาะระบบขีปนาวุธ อ-73 ที่สามารถเล็งผ่านหมวกนักบินและล็อกเป้าหมายเพียงแค่หันศีรษะถือเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าตะวันตกอยู่หลายปีข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งของ MiG-29 คือความสามารถในการปฏิบัติการจากสนามบินชั่วคราวหรือรันเวย์สั้นเนื่องจากการออกแบบช่องรับอากาศที่สามารถปิดเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกเข้ามายังเครื่องยนต์เหมาะกับการรบในพื้นที่ที่โครงสร้างพื้นฐานไม่สมบูรณ์หลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตต่อ MiG-29 ยังคงถูกใช้งานและอัปเกรดโดยหลายประเทศอินเดียพัฒนา MiG-29 ที่ทันสมัยขึ้นขณะที่โปแลนด์ปรับเข้ากับมาตรฐานในท่อแม้แต่นาโตเองก็ได้มีโอกาสทดลองใช้งานหลังเยอรมนีตะวันออกถูกผนวกรวมกับเยอรมนีตะวันตกและ MiG-29 หลายลำตกมาอยู่ในมือเมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 MiG-29 รุ่นแรกเริ่มล้าสมัยแต่รุ่นพัฒนาใหม่อย่าง MiG-29 SMT และ MiG-35 ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์การรบยุคใหม่โดยติดตั้งเรดาร์ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และสามารถบรรทุกอาวุธอัจฉริยะได้ทำให้มันยังคงมีที่ยืนในสนามรบแม้จะไม่เหนือกว่า F-35 หรือ Su-57 แต่ด้วยต้นทุนต่ำและการดูแลรักษาที่ง่ายกว่าทำให้มันยังคงถูกเลือกใช้งานการที่ MiG-29 ยังคงถูกใช้มากว่า 40 ปีคือหลักฐานชัดเจนถึงความสำเร็จของการออกแบบมันเป็นทั้งเครื่องบินรบจริง เครื่องบินฝึกและเครื่องบินแสดงแสนยานุภาพในงานแอร์โชว์ระดับโลกกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคสงครามเย็นและยังคงเป็นตำนานในปัจจุบันเสียงคำรามของเครื่องยนต์ท่าการบินอันเป็นเอกลักษณ์และชื่อ Fulcrum จะยังคงถูกจดจำในฐานะหนึ่งในเครื่องบินรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล MiG-29 ไม่เพียงเป็นตำนานในเชิงเทคนิคการบินแต่ยังมีบทบาทสำคัญในหลายสมรภูมิที่โลกจับตามองตัวอย่างหนึ่งที่มักถูกกล่าวถึงคือสงครามยูโกสลาเวียในปี 1999 เมื่อกองทัพอากาศเซอร์เบียยังคงมี MiG-29 ประจำการแม้ว่าจะเป็นรุ่นที่ขาดการบำรุงรักษาและอัปเกรดแต่ก็ถูกนำไปใช้ต่อสู้กับกำลังทางอากาศอันมหาศาลของนาโต ผลการรบในครั้งนั้นอาจไม่ได้อยู่ฝ่าย MiG-29 เนื่องจากปัญหาทางเทคนิคและเรดาร์ที่ไม่สามารถต่อกรกับเครื่องบินตะวันตกได้ แต่สิ่งที่โลกได้เห็นคือความกล้าหาญของนักบินที่ยังคงขึ้นบินแม้จะรู้ว่ากำลังเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่เหนือกว่า นี่เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ทำให้ชื่อเสียงของ MiG-29 ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ในทวีปแอฟริกา MiG-29 ก็มีบทบาทไม่แพ้กันหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ได้นำไปใช้งานทั้งในฐานะเครื่องบินรบหลัก และเพื่อสร้างสมดุลกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นอัลจีเรียและเอธิโอเปียที่ต่างมีการประลองกำลังทางอากาศโดยใช้ MiG-29 การเผชิญหน้าระหว่าง MiG-29 ของเอธิโอเปียกับเครื่องบินขับไล่ซู-27 ของเอริเทรียกลายเป็นเหตุการณ์ที่ได้รับความสนใจไปทั่วโลก เพราะเป็นการปะทะกันของสองตำนานจากสายการผลิตรัสเซียแม้ซู-27 จะได้เปรียบในด้านรัศมีการรบและระบบตรวจจับ แต่ประสบการณ์ครั้งนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นว่า MiG-29 สามารถท้าทายคู่แข่งที่ใหญ่กว่าได้อย่างไม่เกรงกลัวในตะวันออกกลาง MiG-29 ถูกใช้งานโดยหลายประเทศรวมถึงซีเรียอิหร่านและเยเมนการมีเครื่องบินรุ่นนี้ในกองทัพทำให้พวกเขาสามารถยืนหยัดต่อกรกับอำนาจทางอากาศของโลกตะวันตก แม้ไม่ใช่การเผชิญหน้าโดยตรงเสมอไป แต่ก็เป็นการแสดงศักยภาพทางยุทธศาสตร์ที่ทำให้ประเทศคู่แข่งต้องคำนึงถึงอยู่เสมอ การมี MiG-29 ในครอบครองไม่เพียงแต่เป็นเรื่องทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์และการเลือกขั้วมหาอำนาจก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ความขัดแย้งในยูเครนก็ทำให้ MiG-29 กลายเป็นจุดสนใจอีกครั้งกองทัพอากาศยูเครนยังคงมี MiG-29 ประจำการจำนวนหนึ่งและถูกนำไปใช้ในการป้องกันน่านฟ้าในช่วงการรุกรานของรัสเซียการต่อสู้ครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงทั้งข้อดีและข้อจำกัดของเครื่องบินรุ่นเก่า แม้เรดาร์และระบบนำร่องอาจได้กว่ารุ่นใหม่ แต่ความคล่องตัวและความคุ้นเคยของนักบินกับเครื่องยังคงเป็นข้อได้เปรียบ บางครั้งเพียงแค่การขึ้นบินของ MiG-29 ก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านและความกล้าหาญที่สร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนหากมองในแง่การเปรียบเทียบกับเครื่องบินตะวันตก MiG-29 มักถูกนำไปเทียบกับ F-16 Fighting Falcon ซึ่งทั้งคู่ถูกสร้างมาในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน และมีบทบาทคล้ายกันคือเป็นเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจ วงเล็บเปิด Multi-Role Fighter วงเล็บปิด F-16 ได้เปรียบในเรื่องระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยกว่ารวมถึงการซ่อมบำรุงที่ง่ายกว่า ขณะที่ MiG-29 ได้เปรียบในความแข็งแกร่งทางโครงสร้างความคล่องตัวในระยะไกลและขีปนาวุธต่อ-73 ที่ล้ำหน้ากว่าคู่แข่งในยุคนั้นการเปรียบเทียบนี้ยังคงถูกนำมาพูดถึงจนถึงปัจจุบัน และเป็นประเด็นถกเถียงในหมู่นักวิเคราะห์ด้านการทหารทั่วโลกเมื่อมองในเชิงวิวัฒนาการ MiG-29 ไม่ได้หยุดพัฒนาเพียงแค่รุ่นดั้งเดิมหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตรัสเซียได้พัฒนารุ่น MiG-29 เคนวินที่สามารถประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบินทำให้เครื่องบินรุ่นนี้กลายเป็นกำลังสำคัญของกองทัพเรือรัสเซียและอินเดีย อีกทั้งยังมี MiG-29 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของอินเดีย โดยเฉพาะพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่และขีปนาวุธรุ่นใหม่ รุ่น MiG-29 SVT ก็ได้รับการอัปเกรดด้วยถังเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ขึ้นทำให้มีรัศมีการปฏิบัติการที่กว้างกว่าเดิม ปัจจุบันวิวัฒนาการที่สูงสุดคือ MiG-35 ซึ่งถูกมองว่าเป็นทายาทโดยตรงของ MiG-29 ติดตั้งเรดาร์อิสระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และสามารถใช้งานอาวุธนำวิถีอัจฉริยะทำให้ยังคงแข่งขันได้แม้ในยุคที่เครื่องบินรุ่นที่ 5 กำลังครองเวทีในอีกมิติหนึ่ง MiG-29 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบในสงครามแต่ยังกลายเป็นวัฒนธรรมและสัญลักษณ์ที่ปรากฏในหลายสื่อ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เกมคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่โมเดลสะสมมันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ผู้คนทั่วโลกจดจำได้ง่ายด้วยรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์และชื่อเสียงในด้านการบินผาดโผนการได้เห็น MiG-29 แสดงท่าคอบราในงานแอร์โชว์ยังคงสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทุกยุคทุกสมัย และเป็นภาพจำที่ไม่มีวันเลือนสิ่งที่น่าสนใจคือแม้เวลาจะผ่านมากว่า 40 ปี MiG-29 ก็ยังคงมีบทบาทอยู่ในหลายกองทัพ มันได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเครื่องบินรบที่ถูกออกแบบมาอย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่แรกสามารถอยู่รอดได้ผ่านกาลเวลา และยังคงถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์การรบในปัจจุบันแม้ว่าเครื่องบินรุ่นที่ 5 อย่าง F-35 หรือ Su-57 จะเข้ามามีบทบาทแต่ด้วยต้นทุนการจัดซื้อและการบำรุงรักษาที่สูงทำให้หลายประเทศยังคงเลือกใช้ MiG-29 ในฐานะกำลังหลักนี้สะท้อนให้เห็นว่า มันไม่ใช่เพียงตำนานจากอดีตแต่ยังเป็นนักสู้ที่มีชีวิต บนท้องฟ้าในโลกยุคใหม่ท้ายที่สุด MiG-29 คือเครื่องบินที่มีเรื่องราวมากกว่าแค่สมรรถนะทางทหาร มันคือสัญลักษณ์ของยุคสงครามเย็นการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจและความพยายามของมนุษย์ในการสร้างเครื่องจักรที่สามารถครองน่านฟ้าได้ ชื่อของมันยังคงถูกกล่าวถึงทั้งในห้องเรียนทหารเวทีวิเคราะห์ความมั่นคงไปจนถึงงานแสดงการบินระดับโลก และไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย MiG-29 ก็จะยังคงเป็นหนึ่งในตำนานแห่งท้องฟ้าที่โลกไม่มีวันลืมมหาวิทยาลัย